ขำจริงๆ <laughs> ใครจะคิดว่าเสือดำผู้ยิ่งใหญ่ เสือดำที่ใครๆลือกันว่าฆ่าคนโดยไม่กระพริบตา นอกจากจะมีฝีมือทางด้านยิงปืนแล้ว ยังมีฝีปากทางด้านเป่าหีเพลงได้ไพเราะจับใจยิ่งนัก เฮ้ย อ้าว หยุดเป่าทำไมวะ เป่าต่อไปสิ ข้ากำลังเคลิบเคลิ้มอยู่พอดีเลย <laughs> แต่ว่าก็ว่า ถึงข้าจะไม่มีความรู้ทางด้านดนตรี แต่ข้าก็พอจะฟังออกนะ ว่าเพลงของเองเนี่ย มันเหงาเหงาเศร้าเศร้ายังไงชอบคน เหมือนคนกำลังอกหักว่ะ <laughs> เฮ้ย ท่านแน่ มีผ้าเช็ดหน้าผู้หญิงด้วยเว้ย สงสัยเสือดำกำลังตกหลุมรักว่ะ <laughs>
เหมสวน เอาคืนมา
เฮ้ย อะไรวะ ล้อเล่นแค่นี้ถ้ามีน้ำโห ปะโท
เอาของข้าคืนมา ไม่งั้น มีเรื่องแน่
มีก็มีสิวะ ไอ้โธ่ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเอ็งจะแน่สักแค่ไหนไอ้ดำ ถือว่าเป็นคนสนิทของพี่ฝ้ายเหรอวะ มาเลย วันนี้เอ็งกับข้ามาพิสูจน์กัน ว่าเสือดำกับเสือมเหศวร ใครจะปืนไวฝ่ากัน มา
ข้าเห็นมันอยู่บนกิ่งไม้ คอยจ้องจะฉกเอ็งอยู่ตั้งนานแล้ว
ดำ เอ็งช่วยชีวิตข้า